สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดฟอลนะครับของแพลตฟอร์ม IG นั่นเองทำยังไงนะครับ มีกี่ขั้นตอนก็สามารถรับชม ผมแล้วก็ไปทำตามกันได้เลยนะครับทุกคน อย่างแรกเลยนะครับ ไปที่ Google กันก่อนนะครับพิมพ์ตามผมเลยนะครับว่า smmdollar.com นะพิมพ์แบบนี้เลย และ Enter ไปเลยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์เลยนะครับทุกคนให้ทุกคนนะครับกรอกชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านได้เลยนะครับ ตัวนี้แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครใช้งานอยู่ตัวนี้นะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ให้ทำการกรอกเลยนะครับ พอกรอกไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครใช้งานนั่นเอง พอสมัครกันแล้วนะครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้กันเลย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ลงชื่อเข้าใช้กันแล้วนะครับ ผมก็ได้เข้าสู่เว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกรอกรหัสก็เข้ามาเลยเนาะก็ให้ทุกคนนะครับมาดูตรงหมวดหมู่นะครับหมวดหมู่นะครับก็จะเป็นเพิ่มไลค์โพสต์นะเพิ่มไลค์โพสต์แบบคนไทย เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์เพิ่มไลค์อีโมจิอะไรต่างๆนะครับเพิ่มคนดูไลฟ์สดก็มีนะปั๊มแชร์ก็มีเพิ่มคนเข้ากลุ่มก็มีนะครับถูกใจติดตามเพจก็มีนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook ส่วน TikTok ก็จะมีเหมือนกันนะครับเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มแชร์เพิ่มยอดวิวอะไรต่างๆเลยนะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับส่วน IG ก็จะเป็น แพลตฟอร์มของตัวเองนะครับหมวดหมู่ก็จะเป็นของตัวเองเนาะ ให้ทุกคนทำการเลือกได้เลยส่วนผมก็จะมาตรง IG นะครับ จะเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ ให้ผมเลือกอันนี้เป็นบริการพิเศษเลยนะครับ และดูตรงบริการบริการก็ให้ทุกคนเลือกเลยนะครับ แต่ผมจะมาเลือกนะครับ อันที่เขาแนะนำอยู่เลยนะ และดูคำอธิบายกับหมายเหตุนะครับ ให้ทุกคนทำการอ่านแล้วก็ ให้เรียบร้อยนะ ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก่อนทำอย่างอื่นนะครับ แล้วเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์โปรไฟล์ผมก็ copy ลิงก์นะครับ แล้วกดวางได้เลย แล้วดูตรงจำนวนขั้นต่ำนะครับ ก็อยู่ที่ 10 นะครับ ให้ทุกคนเลือกจำนวนยอดฟอลนะครับ ให้เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ขั้นต่ำของเขานะครับอยู่ที่ 10ยอดฟอลนะครับผมก็ปั๊มไปสัก 20 พอนะครับ พอค่าใช้จ่ายเด้งขึ้นมานะครับให้ทุกคนกดคำว่าส่งตัวนี้ได้เลย ระบบก็จะบอกได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับขึ้นหน้าต่างแบบนี้ทุกคนทำการรอยอดฟอลหรือว่ายอดเพิ่มผู้ติดตามนะครับของ IG เพิ่มขึ้นได้เลยนั่นเอง ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็ บริการก็มีน้อยนะครับ ให้เราเลือกเนาะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานแล้วก็สะดวกสบายจริง ๆ นะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับหาไม่ยากเลยเนาะ สำหรับ ตอนนี้นะครับก็ระหว่างที่รอนะครับประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็มีบอกเรานะ จะเป็นรหัสออเดอร์นะครับ อยู่ด้านหน้าเลย สถานะรอดำเนินการคงเหลือ 20 นี่คือจำนวนที่เราเลือกไปเนาะและมีบริการค่าใช้จ่ายและหัวข้อลิงก์ของเราด้วยนั่นเองนะครับก็ให้ทุกคนนะครับทำการ ดูได้นะครับในการประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะ หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet Crypto และ Perfect Money นะครับก็ให้ทุกคนทำการเลือกดูได้เลยนะครับใน 4 อย่างนี้ ก็เดี๋ยวผมจะลองสแกนให้ดูนะครับ ยอดเงินตัวนี้นะครับกรอกไปแล้วกดคำว่าจ่ายตัวนี้ได้เลย อ่ะตอนนี้น่าจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับตอนนี้เว็บไซต์น่าจะเกิดปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็ถ้ากรอกยอดเงินไปแล้วกดคำว่าจ่ายนะครับQR code ก็จะทำการเด้งขึ้นมาเนาะให้ทุกคนนะครับทำการสแกนปุ๊บแล้วก็ยอดเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้ง ด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัติแน่นอนนะครับ อันนี้ หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ บริการทั้งหมด ก็เราได้เงินกันแล้วนะครับว่ามาดูบริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของ SMM Dollar นะครับ ก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนทำการเลือกดูได้เลยนะครับ ในหัวข้อนี้นะ ลองเลือกดูกันนะครับ ถูกใจหัวข้อไหนนะครับ สามารถติ๊กดาวไว้ได้นะครับ แล้วก็กดคำว่าดูด้านขวามือ ให้อ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการ ตั๋วเนาะจะเป็นตั๋วตัวนี้นะครับ ไม่ว่าออเดอร์ของท่านนะครับ จะเกิดปัญหาอะไร หรือว่าเกี่ยวกับการใช้งานเว็บไซต์นะครับ เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ ให้เขียนหัวเรื่องนะครับ พิมพ์ข้อความและกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ก็จัดการปัญหาตรงนั้นให้ แล้วก็แก้ปัญหาตรงนั้นให้นั่นเองนะครับ ก็มาแจ้งกันได้นะครับ ถ้าเกิดปัญหาอะไร หัวข้อต่อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนเนาะก็ง่ายๆเลยนะครับ ลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับ Copy ไปแล้วก็กดส่งไปให้เพื่อน ถ้าเพื่อนฝากยอดผ่านลิงก์เรานะครับ เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นจาก 3%นั่นเองนะครับทุกคน ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ผมมารีวิวเว็บไซต์ SMM Dollar นะครับ ในแต่ละหัวข้อก็หมดแล้วเนาะให้ทุกคนนะครับทำการมาใช้บริการกันได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดผู้ติดตามก่อนนะครับ ว่าเป็นไง ยอดเดิมนะครับ 1102 นะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะให้ทุกคน refresh ก่อนเลย1ที ก็เป็น 118 แล้วนะครับ ก็เป็นอย่างนี้เนาะที่ผมปั๊มไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ถึงจะขึ้นไม่ครบนะครับ แต่ขึ้นชัวร์แน่นอนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าทุกคนนะครับสนใจปั๊มฟอลนะครับ ปั๊มผู้ติดตาม ปั๊มหัวใจนะครับ ของแพลตฟอร์ม IG นะ ก็มาได้นะครับ smmdollar.com นะครับ พิมพ์ไปใน Google เลย หรือไม่ให้กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ